รถสวยเกรด A มาอีกแล้วครับผมกับ Isuzu D-Max 1.9 Z Hi-lander นะครับ คันนี้เป็นรถปี 19 นะครับผมราคา 609,000 เท่านั้นนะครับ ห้องเครื่องสวยเดิมเนียนๆกริบๆอย่างนี้เลยคันหม้อน้ำบนกลางนะครับ สีเดิมหมดนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะเลยนะครับผมหน้ากระจังโครเมียม 2 ชั้นหนาๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผมล้อแม็กแท้เดิมโรงงานขอบ 18 นะครับผมดูสีนะครับรถเป็นสีบรอนซ์นะครับเงาๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับผมภายนอกสวยมากครับผมให้ดูภายในนะครับ ดู นี่ เบาะผ้าแท้เดิมโรงงานนะครับผมดูสภาพเบาะผ้านะครับรถไม่ช้ำเลยนะครับผมคันนี้นะครับ เลขไมล์ไฮไลท์เลยครับผมคันนี้ เลขไมล์ดูครับ 43,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมคอนโซลหน้าใหม่ๆดำๆเกียร์ manual พวงมาลัยนะครับผมนี่รอยขาดรอยถลอกไม่มีเลยนะครับ สนใจคันนี้นะครับโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ 0927836442 นะครับ หรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมนี่ รับชมคลิปเต็มในช่องผมได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ